ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตอน หลวงปู่สวง หลวงปู่หมุนในร่างเดียว ตอนจบ ย้อนจากคลิปที่แล้ว ที่คุณธีระกลับบ้าน เพื่อดูอาการของคุณแม่ และเหตุการณ์ต่อจากนั้นจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ก็ไปปีใหม่ปลายปี57ก็อยู่ๆผมไม่ได้รักษานะมันจะเป็นเองครับมันจะมีพลังงานมาเอง
อืม
ไปนั่งบนโซฟาเสร็จมือเราก็ไปที่แม่อาจารย์เชื่อไหมประมาณ วันสองวันเองกินข้าวได้เลยจากคนไม่กินข้าวมาเป็นปี
มือจับแม่เนี่ยนะ
ๆไม่อยู่ห่างๆครับอยู่ห่างนั่งประมาณ 3-4 เมตรนั่นแหละ
อ๋อเรานั่งอยู่โซฟาแม่นอนอยู่ตรงนั้น
แก ครับเดี๋ยวคือแกก็ไม่มีสภาพแล้วนอนอย่างเดียว
อืม
ประมาณวันสองวันนี่แหละแกก็เริ่มกินข้าวได้ เอ้าแล้วผมก็เลยกำหนดจิตถามอีกว่าแล้วแม่ผมจะเดินได้ไหมปู่ว่า ถ้าเดินได้ผมก็จะกำหนดจิตอย่างนี้ก็ให้มือผม ขึ้น ถ้าเดินไม่ได้ก็ให้ลงอะไรเงี้ยเราจะกำหนดจิตบอกเอา
เออ
แกบอกว่าได้
ตอนนั้นคือเรากำหลวงปู่หมุน
ใช่ใช่ครับตอนกำเนี่ยเวลากำหนดจิตครับ ถามกำหนดจิตถาม
อืมฮึ
บอกเดินได้จะเดินได้ยังไงคนไม่เดินมาเป็นปีรอตายอย่างเดียวเนี่ยนอนอยู่แต่กินข้าวได้แล้ว
อืม
ก็หลังจากนั้นประมาณเดือน นึงได้อาจารย์เขาก็เริ่มเกือบเดือนนั่นแหละเขาก็เริ่มหัดเดิน เอาราวพี่เอาราวให้3
อืม
เดือนเดินได้ปกติเลย
เลอ
ญาติไปจากกรุงเทพเนี่ยเอ้าเดินได้ยังไงเขาว่า
อืม
คือไม่มีใครรู้ผมก็ไม่ได้บอกใครว่าผมรักษาอะไรนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องไอ้พวกนี้มันคนมันไม่เชื่ออยู่แล้ว
อืม ใช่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 อืม
แต่ผมรู้ว่าผมไม่ได้รักษาไงมันมีพลังงานมาเองอาจารย์ใครๆเห็นเนี่ยบอกโอ้คนเนี่ยไปดูกันรอตายอย่างเดียวครับอาจารย์ไปก็ยังไงก็ไม่รอดเตรียมเสื้อผ้าได้เลย
อืม
เดินได้เฉยทีเนี้ยในหลายปีแล้วปลายปี57เนี่ยแกยังอยู่แล้วนะ80กว่า
อืม อืม เหรอโอ้โหแข็งแรง
84
เดินเหินทำนู่นทำนี่สบายเลยช่วยตัวเองได้แล้ว
แต่ตอนนี้แกก็แก่ๆแล้ว
อืม
ก็จะเดินได้ไม่ไกลมากนักเดี๋ยวนี้แกก็ตามแกรอดมา
อืมอืมอืม อืมอืม
เกือบ10 ปีแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แกก็ยัง ไปไหนมาไหนได้อยู่เดินแถวแถวบ้านนั่นแหละ
อืม นับว่ามันก็แปลกนะเป็นปาฏิหาริย์เลยนะ
ครับ ครับครับ
อืม
เป็นเรื่องเราก็ไม่ได้เชื่อเราทำไปเราก็คิดไปมันเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยคือเราจะรู้ตัวเองหมดแหละ คือไม่มีอะไรนั่นเลยมีแต่ตอนนอกจากว่า
อืม
รักษาเนี่ยบางครั้งมันก็จะมี หลังค่อมเป็นคนแก่เป็นเหมือนหลวงปู่หมุนมั่งเหมือนหลวงปู่สวงมั่งบางครั้ง
ตัวเราเองเนี่ยเหรอ
ครับครับเป็นเองเลยปรับเองเลยบางทีเป็นคนแก่หลังแต่ว่าไม่ได้เจ็บได้ปวดนะแข็งแรง บางทีก็ หลังค่อมไปเลย บางทีก็ชี้ผีอยู่ตรงไหนรู้หมดเวลาท่านมาชี้บอกไปไปไป
อืม
ท่านจะพูดเอง
อืม
พูดเองเราบางทีคาถาก็มาเองเราไม่ปากเราพูด สวดคาถาเองได้หมดเลย แต่เราไม่รู้หรอกคือภาษาอะไรพูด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 
อืม
เขียนยันในอากาศอะไรเงี้ย คือท่านจะเขียนเองเวลาไปปลูกเสกวัตถุมงคลอะไรท่านจะพาไปเองเราไม่รู้หรอกพอไปถึงเราถึงจะถึงบางอ้อ
อืม อืม
ถึงจะรู้ว่ามีการสร้างวัตถุมงคลสวดพิธีอะไรท่านจะไปเองเลย
อืม
แล้วก็มี อีกเคสหนึ่งก็ ที่ช่องนนทรี ไปเจอเพื่อนขับรถด้วยกันเขาบอกแม่เขาเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมเมื่อรู้แล้วว่า เนี่ยเป็นเหมือนแม่ผมเลยเนี่ย นอนโรงพยาบาล6
เนอะ
เดือน อีกโรงพยาบาลนึงอีก3 เดือนไปนอนเช่าบ้านรออยู่งั้น
อืม
ชาวบ้านให้แกอยู่ตรงข้ามไม่มีใครกล้าไปยุ่ง
อ้าวทำไมอ่ะ
แกเดินไม่ค่อยได้ครับ
อ้าวแล้วมีใครดูแลแกเหรอ
ก็เมียเขาอยู่บ้านเขาจะเช่าห้องตรง
อ๋อ
บ้านเช่ามันก็จะอยู่ตรงข้ามกันเนาะอาจารย์เนาะในซอก
อืม
ในทางเดินนะเขาห้องเขาห้องนึง
อืม
เขาก็เช่าให้แม่เขาอยู่ห้องนึง ก็นอนอยู่งั้นโอ้แล้วก็มาเล่าให้ฟังเจอกันที่สนามกอล์ฟอโยธยา แกก็เล่าให้ฟัง แล้วก็ไปพอครั้งสองเจอแก2 ครั้งเองนะ ไปเจอที่สนามอะไรตรงรังสิตครั้งหนึ่งแล้วก็แกมาเล่าให้ฟัง
อืม
อ๋อเป็นอย่างนี้ผมก็บอกว่า ไอเนี่ยไม่เกิน วันสองวันก็หายแล้วเพราะผมรู้แล้วแม่ผมเคยเป็นแบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยววันนี้แหละว่าถ้าผมเลิกงานเดี๋ยวผมไปหาเลยผมจะไปรักษาให้ ผมก็ไปก็จุดธูปพักเดียวประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
เขาก็ดีขึ้นทันทีเลยเขาเห็นหลวงปู่เลยเขาว่า เป็นหลวงปู่เลยว่า
เนอะ
ครับ คนนี้เขาศรัทธาหลวงปู่หมุนจ
อืม
นเดี๋ยวนี้เขาศรัทธาหลวงปู่หมุนมากเขาเห็น
อืมใช่ใช่แล้วตอนนี้เหตุการณ์นี้นานหรือยังฮะ
เห็นแล้ว หลายปีแล้วครับอาจารย์
เหรออืม
หลายหลายปีแล้ว
อืม
ไม่ต่ำกว่า4 ปี 5 ปีแล้วมั้ง
อืม
ก็ถัดมาก็มีเคสหนึ่งที่ ปากน้ำนี่แหละ คือพอถึงมันก็ พอถึงบ้านเขาเนี่ยผมไปชอบไปไหว้พระที่วัดอโศก พอถึงหน้าบ้านเขาก็ถามเขาเขาจะหนีผมตลอดเลยพวกนี้มันจะหนีครับพวกปอบพวกผี
อ๋อ เหรอ
ถ้ารู้ว่าเราจะไปเขาก็จะหนีเขาไปโรงพยาบาลแม่เขาจะไปโรงพยาบาลทุกครั้งทั้งที่อยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ไปโรงพยาบาล
อืม
เขาจะหาวิธีหนีเองผมคิดนะอาจารย์ว่าอย่างนั้นเพราะไปทีไรเขาจะเหมือนหนีบอก
อืม อืมอืม
ทั้งที่เขาบอกแม่อยู่บ้านแต่ว่า พอถึงเวลาเราไปใกล้ๆมันเขาจะมีวิธีไปโรงพยาบาลหนีเราเลย
อืม แล้วไปเจอตัวได้ไง
ก็ไปที่บ้านเขาครับ
เหรอ
ตรงวัดอะไร ชื่อวัดอะไรไม่รู้ตรงปากน้ำสถานีรถไฟสุดท้ายครับ
แล้วเราเจอไหมเราเจอตัวไหม
เจอครับเจอแล้วก็รักษาให้เขาแต่ก่อนเมียผมเขาก็ไม่เชื่อ เขาก็ถ่ายรูปเลยที่ผมไม่รู้ว่าเขาถ่ายวิดีโอหรอก
อืมอืม
เขาก็ร้องแบบกลัวแล้วกลัวแล้วกูโดนส่งมาว่ะ
ฮะ
ใช่กูมา ใช่กูมา เดี๋ยวเขาบอกมึงไงใครก็ใช้กูมา ไก่
อ๋อ
เขาบอกเขาโดนส่งมาผู้หญิงคนนั้น แม่เพื่อน
อืม
แล้วก็ผมก็งงเหมือนกันเอ๊ะเราก็ไม่มีคาถาอะไรแต่ว่าจุดธูปมันก็จะมีเองไงอาจารย์พลังงานมันจะมาเองท่านจะมาเอง
อืม แล้วตกลงก็ออกไหม
เขาก็หายครับ
เหรอ
เขาไปหาหมอหาอะไรไม่เคยหาย เราก็ไม่รู้หรอกว่าแต่ถึงเวลา
อืม
มันจะเป็นเอง เคยปีไหนไม่รู้แหละผมไปที่ ผมทุกครั้งที่ผมไปผมจะไหว้หลวงปู่สวงแล้วก็ไปไหว้หลวงปู่หมุน พอไปถึงที่หลวงปู่หมุนปุ๊บ มันที่นั่นที่ศาลาตรงไม่ใช่ไอ้ที่ไว้สรีระท่านนะอาจารย์ที่แต่ก่อนที่เขา
อืมฮึ อืม
วัดบ้านจานเขาจะมีศาลาแล้วก็จะมีรูปหล่อหลวงปู่องค์ใหญ่ๆหน่อยประมาณสัก30
อ่า อ่าฮะ
นิ้วอะไรนี่เนี่ยมั้ง
อืมอืม อืม
แต่ก่อนเขาจะไว้ตรงนั้นใช่ไหมอาจารย์พวกวัตถุมงคลข้างหน้าเลยศาลานะ
อืม อืม
พอเสร็จลงมาก็ ตัวผมเป็นเหมือนหลวงปู่สวงเลย
อืม
สูบบุหรี่ทำท่าสูบบุหรี่
เออ
แล้วก็คุยกับรูปหล่อเล็กๆอ่ะประมาณสัก30 นิ้วหรืออะไร
รูปหล่อใครรูปหล่อหลวงปู่หมุนเหรอฮะ
ครับเสร็จแล้วตัวผมก็เป็นเหมือนหลวงปู่สวงทำท่าสูบบุหรี่แล้วก็นั่งคุยกัน
อืม
โอ้นี่หลวงปู่สวงท่านมาไหว้มาคุยกับหลวงปู่หมุนนะ
อืม
นั่งคุยกันก็นั่งผมนั่งเหมือนหลวงปู่สวงอ่ะ
อืม
ก็คุยกันก็อยู่งั้นนานเกือบครึ่งชั่วโมง
แล้วตอนนั้นมีใครเห็นไหม
อาจจะมีนะเจ้าหน้าที่เขา ที่อยู่ วัตถุมงคล
อืม
เสร็จแล้วท่านก็มาเสกวัตถุมงคลในตู้นั้นทั้งหมดเลย คือผมจะรู้ครับท่านจะเขียนยันในอากาศแล้วเสกปากพูดพูดพูดคนเขาก็งงอยู่ที่หน้าไอ้ที่วัตถุมงคลหลวงปู่เมื่อก่อนไม่
เหรอ
ที่อยู่ศาลานะอาจารย์นะ
อืมอืมอืม
ท่านจะเอามือลูบแล้วเสกหมดเลยเสกเสกเสกผมจะรู้ว่าท่านมาเสกวัตถุมงคล ให้ที่นั่น ท่านจะเสกหมดเลย
อืม อืมตอนที่เราทำไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
มันก็ รู้หมดอะครับ แต่ต้องทำ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ครับรู้หมดรู้ปกติใจเราจะคิดว่าเอ้ยปู่มานี่ คือปกติเราก็เป็นคนปกติแต่ถ้ามาเราก็จะรู้อาจารย์
อืม
ก็เป็นปกติเรารู้หมดนั่นแหละ
อ๋อแต่เราก็ปล่อยไปตามที่ว่า ให้เราทำอะไรก็ปล่อยไป
ครับอาจารย์
มันก็เป็นสิ่งลี้ลับที่แปลกนะ
ครับ
อืม
มีเคสที่บ้านอีกนะเคสที่บ้านนั้น แลบลิ้นเหมือนในหนังเลยปอบ พับพับเลย
เหรอ
ครับโอ้น่ากลัวมากผมเลยขนลุกเลยบอกโอ้โหแล้วเราไม่มี วิชาอะไรแล้วเรา
ปอบที่ไหนไปเจอที่ไหนอะ
ปอบที่หมู่บ้านที่โคราชเลยครับ
เหรอ
คนเนี่ย
อืม
คนปอบสิง
ผู้หญิงผู้ชายอะ
ผู้หญิงครับ
เหรอ
พูดมายังขนลุกเลยครับ
เหรอ
แลบลิ้นเหมือนในหนังเหมือนในหนังเปี้ยเลย
เหรอ
ครับครับโอ้โหแล้วเราก็ขนลุกอะเรา บอกเอาเราไม่มีวิชาอะไรหลวงปู่จะช่วยบอกว่าเนี่ย
อืม
แลบลิ้นใส่เลย
เหรอ เราทำ
ข้างซ้ายข้างขวาอยู่นั่นเลย
เหรอ
ครับเหมือนในหนังเลยเราก็ขนลุก
แลบลิ้นมายาวหรือไงแบบหรือไง
เหมือนแป๊บออกมาเหมือนในหนังเลยครับแป๊บข้างซ้ายแป๊บข้างขวาเลยครับ
อืมซึ่งคนธรรมดาทำไม่ได้ไงใช่ไหม
ไม่มีใครทำอะครับแกเป็นคนธรรมดาแต่พอมันมาสิงแกก็ไม่รู้ตัว
ใช่ซึ่งถ้าลิ้นแลบมายาวๆคนธรรมดาจะแลบไม่ได้หรือไงหรือว่า
แกจะแลบข้างๆแป๊บซ้ายแป๊บขวาเหมือนในหนังเลย
อ๋อ อืม อืม
ไม่ได้แลบตรงๆแบบยาวๆนะ
เออเออ
น้องสาวแกก็เห็น
แล้วทำอีท่าไหนอ่ะ
จุดธูปแล้วเสกอะไรไปได้ครับคาถาอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้มันจะมีคาถาออกมาหมดเลยผมไม่รู้มันออกมาเองครับคาถามันถึงเวลาก็จะออกมาเอง ธูปทุกครั้งที่จุดเนี่ย
อืม
ถ้ารักษาพวกนี้ส่วนใหญ่ท่านจะเอาธูปปักหัวลงดิน ผมก็ไม่เข้าใจเลยว่าคืออะไรผมก็ไม่เข้าใจมือเราจะบังคับเหมือนเราบังคับเนี่ยครับ
อื ม อืมอืมอืม
จะปักลงดินเองเลยครับพอธูปหมดท่านจะเอาหัวปักลงดินผมก็ไม่เข้าใจว่า คือวิชาหรืออะไรเพราะเราไม่ได้ทำเอง ทุกอย่างจะโดนบังคับหมดเลยครับ
อืม
เรารู้หมดนั่นแหละ
อืม
มือไม้เราจะเป็นเองเหมือนมีคนอีกคนหนึ่งอยู่ในตัวเรา
อืม นั่นก็เป็นสิ่งที่มันเป็นปาฏิหาริย์มากเลยสำหรับคุณธีระที่ศรัทธาหลวงปู่หมุนหลวงปู่แพ้วแล้วก็ที่สุดที่ของที่สุดก็คือหลวงปู่สวงนะ
โอ้
อืม
ครับ
จนได้เกิดอภินิหารที่เราเห็นว่าโอ้ ซึ่งเราไม่รู้เรื่องเลยแล้วทำอะไรก็ไม่เป็น
ไม่เป็นครับ
เจอผีบางทียังขนลุกเลยมัน
ครับคนลุก
<laughs> แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูก control โดย สิ่งที่เราไม่รู้นั่นก็คือไม่รู้จะเป็นหลวงปู่หมุนหรือหลวงปู่สวง ที่มาช่วยรักษา ให้ชาวบ้าน เป็นปกติสุขนะไม่ถูกรบกวนจากภูตผีอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับคุณธีระครับผมก็รบกวนเวลาคุณธีระมามากแล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับ พวกลูกศิษย์หลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนหลวงปู่แพ้ว ก็ได้ฟังไว้เป็นวิทยาทานนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณธีระเป็นอย่างมากเลยนะครับไว้ว่างๆเราค่อยคุยกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้
ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ มันเปรียบเสมือนกับปาฏิหาริย์ที่คุณธีระ คือปุถุชนคนธรรมดา แต่ในบางครั้ง คุณธีระสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ ในบางครั้งที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ในบางเวลาอาจจะเป็นหลวงปู่หมุน และบางทีก็เป็นหลวงปู่สวง ทั้งหมดนี้ เราไม่ได้ให้ท่านเชื่อนะครับ แต่ขอให้ท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ทำหน้าที่เป็นแค่เพียงสื่อให้กับทุกท่านเท่านั้น ความหวังและตั้งใจจริงของทางช่องก็คือ ขอเป็นสะพานบุญให้กับลูกศิษย์หลวงปู่สวง หลวงปู่หมุนหลวงปู่แพ้วทุกท่าน ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ